เอาแต่ด่าคนอื่น ตัวเองอะทำอะไรดีๆเพื่อแม่บ้าง นอกจากสร้างปัญหาไปวันๆเนี่ย ด่าแต่ฉัน หันกลับไปดูตัวเองบ้างเหอะเป็นลูกที่ดีตายแหละ
แกกล้าด่าฉันเหรอวะฮะนางเด็กบ้า
หยุดเลยนะ ถ้าแตะต้องน้องสาวฉันไม่แต่นิดเดียวนะ พวกแกจะโดนข้อหาเพิ่ม เพราะแค่เนี้ยพวกแกเข้ามาในบ้านเนี้ย แกก็โดนข้อหาบุกรุกกันแล้ว
นี่แกคิดเหรอวะว่าฉันจะกลัวตำรวจฮะ คนอย่างฉันนะเว้ยชีวิตฉันผ่านอะไรมาเยอะไอ้แค่นี้ฉันไม่กลัวหรอก โอ้ย เร็วๆสิแม่ ทุกคนมาเห็น
แกยืนเบื้ออะไรวะแกก็ช่วยฉันสิ
เอาก็รีบลงมาสิโอ้
โอ้ย
เอา
โอ้ย น่ากิน บ้านไม้เนี่ย มันสวยมากเลยนะแล้วมันใหญ่โตด้วย แกเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยแกทำไมไม่ทำเหมือนน้องแกบ้างฮะ
โถแม่ใครมันจะไปอยากเหมือนนางไม้ดูสิชีวิตมันจืดชืดจะตายวันๆเอาแต่เรียนกับทำงานนี่ต้องดูอย่างผมชีวิตอิสระเสรีจะตาย
เออเรื่องของแกละกันเห็นแกบอกว่าไอ้นางไม้อ่ะมันทำบุญขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวฉันน่ะจะไปขอเงินมันสักหน่อย
ใช่ผมก็ว่าจะขอแบ่งมันสักหน่อย เนี่ยที่มันไม่กล้าเชิญเราหรือบอกพวกเราเนี่ยมันคงจะกลัวว่าเราเนี่ยจะมาขอแบ่งเงินค่าใส่ซองขึ้นบ้านใหม่ของมันแน่ๆ
มันไม่รู้จักนางนิดซะแล้วเดี๋ยวฉันน่ะจะไปเอามันให้หมดเลย
ไปเถอะแม่รีบเข้าไปหามันที่บ้านดีกว่า นี่ใส่รองเท้าก่อนดีกว่าไหมลูก
โอ๊ย เลย
ไป
เข้าไปเลย แกเข้าไปเลย
แต่งบ้านแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีจ้ะน้องไมค์สุดที่รักของพี่
สวัสดีจ้าลูกไม้ลูกสุดที่รักของแม่
นี่ แม่กับพี่เข้ามาในบ้านมายได้ยังไงอะแล้วเรารู้ได้ยังไงว่ามายอยู่ที่นี่
แกก็ถามโง่ๆเนอะบ้านแกก็ล็อกรั้วไว้ฉันสองคนก็ปีนเข้ามาสิ
แม่ ซื้อบ้านใหม่เนี่ยไม่คิดจะบอกพวกฉันกันบ้างเลยหรือไงฮะ นี่ถ้าเมื่อวานเนี่ยฉันไม่เห็นเพื่อนแกโพสต์รูปที่มางานทำบุญขึ้นบ้านใหม่แกเนี่ย ฉันสองคนนี่ไม่มีทางรู้เลยใช่ไหมว่าแกซื้อบ้านใหม่
ก็ใช่น่ะสิ ทำไมมายต้องบอกด้วยล่ะมายไม่จำเป็นจะต้องบอกอยู่แล้วนี่ แล้วตอนนี้มายก็จะแจ้งความจับข้อหาบุกรุกด้วย
เดี๋ยวก่อนสิไมค์ นี่ แกจะเนรคุณขนาดนั้นเลยไงฮะ นี่ฉันเป็นคนในครอบครัวแกนะแกจะมาแจ้งความจับพวกฉันอย่างนั้นเหรอ
นั่นน่ะสิไม้ฉันเนี่ยเป็นแม่บังเกิดเกล้าของแกนะและทำให้แกได้เกิดมาแกไม่คิดจะทดแทนบุญคุณฉันหน่อยเลยเหรอ
ไม่ค่ะ ไม่จำเป็น แล้วตอนนี้เนี่ย ก็เชิญออกไปจากบ้านมายกันได้แล้ว ไม่อย่างนั้นเนี่ยได้โดนจับจริงๆแน่
ถ้าแกอยากจะให้ฉันออกจากบ้านน่ะแกก็ไปเอาซองที่แกขึ้นบ้านใหม่มาสิมาแบ่งให้ฉันฉันเนี่ย 40% นาคินก็ 40% ส่วนแกเอาไปแค่ 20%
นี่ ที่มากันถึงขนาดนี้เนี่ย ก็คงจะหมดตัวกันนะสินะ ถึงได้มาขอเงินกันเนี่ย แม่ พี่ ไม่สิ คุณป้า แล้วก็คุณน่ะฝันไปเถอะนะว่าจะได้เงินจากฉันฉันไม่ให้ทำไมฉันต้องให้ด้วยอะ ในเมื่อบ้านหลังนี้เนี่ย ฉันซื้อมาด้วยเงินของฉันเอง ไม่มีเงินของพวกคุณแม้แต่สลึงเดียว ทำไมต้องให้ด้วย ฉันไม่จำเป็นต้องให้ทั้งนั้น แล้วก็ออกไปได้ละ
แกไม่ต้องมาเล่นลิ้นกับฉันนะคุณเคินอะไรของแกแกจะบ้าไปแล้วหรือไงฮะฉันเนี่ยเป็นแม่แท้ๆของแกนะส่วนเนี่ยคือพี่ชายแก
หรอคะ เราตัดขาดความสัมพันธ์เป็นแม่เป็นลูกกันไปแล้วไม่ใช่หรอคะป้า แม่คะ ที่นี่ที่ไหนงั้นเหรอคะ
ก็หมู่บ้านคนรวยน่ะสิที่พ่อแกไม่มีปัญญาซื้อให้พวกเราอยู่ได้ยังไง
แล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่อะคะ
ถามโง่ๆนะแกเนี่ย ก็แม่เขาได้ผัวใหม่อยู่ที่นี่เราก็เลยจะมาอยู่ที่นี่ไง
แม่โชคดีจริงๆที่ไปเจอผู้ชายคนนี้ในบ่อน <laughs> เราอะก็เลยเหมือนตกถังข้าวสารไงล่ะ
อะไรนะคะ นี่ พ่อเพิ่งเสียไปไม่ถึงปีเองนะคะทำไมแม่ถึงทำแบบนี้ล่ะแม่ไม่เห็นแก่พ่อเลยนะคะ
ฉันจะไปเห็นแก่พ่อแกทำไมพ่อแกมันไม่ได้เรื่อง พ่อแกไม่มีปัญญาซื้อบ้านแบบนี้ฉันอยู่ได้หรอกถ้าแกอยากอยู่กับฉันน่ะแกก็เดินตามฉันมาเงียบๆ
ไม่ ไม่ไปอ่ะ ไม่จะไปหาน้าฟ้า อย่างน้อยน้าฟ้าก็เป็นน้าแท้ๆของไม้แล้วก็เป็นน้องสาวของพ่อ ไม้ไม่อยากอยู่กับคนอื่นที่ไม่ใช่ คนรู้จักอ่ะไม้ไม่เอาไม้ไม่ไป
จะไปอยู่อะไรกันนะจนๆของแก จะช่วยอะไรได้ฮะ อยากไปมากก็ไปเลยไปรีบไปเลยนะ
ก็ดีเหมือนกันฉันจะได้ไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบแกเรียนต้องนานแล้วยังไม่จบสักทีฉันน่ะบอกให้แกลาออกจากเรียนน่ะมาทำงานน่ะแกก็ไม่ทำแกอยากจะไปไหนอ่ะแกก็ไปเลย
นี่ แม่จะเอาแบบนี้จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ฉันจะเอาแบบนี้ ถ้าแกจะไปอ่ะแกก็ไปเลยแต่ฉันบอกไว้ก่อนนะถ้าแกไปอ่ะแกตัดแม่ตัดลูกกับฉันเลยและคราวหน้าแกก็ไม่ต้องมาให้ฉันช่วยเหลืออะไรอีกเข้าใจไหม
นี่ป้า แสดงว่าผัวใหม่ป้าเนี่ยเขาไล่ป้าออกมาแล้วล่ะสิ สภาพทั้งคู่ถึงได้เป็นกันแบบนี้เนี่ย แล้วป้าลืมไปแล้วหรือไงว่าตัวเองเคยพูดอะไรไว้ฮะ เคยบอกอะไรไว้เนี่ยจำได้ไหมว่าเราสองคนเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกันแล้ว
แต่ยังไงอะเราก็เป็นสายเลือดเดียวกันเราตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว
เหรอครับคุณป้า
เฮ้ย ไอ้นัทนี่แกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
ทำไมอะ ทำไมพี่นัทจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ ในเมื่อพี่นัทเนี่ยเป็นลูกแท้ๆของน้าฟ้า แล้วบ้านหลังนี้ที่มายซื้อมายตั้งใจจะซื้อเพื่ออยู่กับน้าฟ้ากับพี่นัทยังไงล่ะ
หน่อยนางไม้แกนี่ซื้อบ้านให้คนอื่นอยู่เหรอแต่แม่แท้ๆของตัวเองอ่ะแกกลับไล่เหรอ
แกนี่มัน เนรคุณจริงๆเลยนะ แม่นี่ไม่น่าให้แกเกิดมาด้วยซ้ำ
ฮะ นี่ ด่าฉันว่าเป็นลูกเนรคุณน่ะเคยลองคิดถึงตัวเองบ้างไหม เอาแต่ด่าคนอื่นตัวเองอะทำอะไรดีๆเพื่อแม่บ้างนอกจากสร้างปัญหาไปวันๆเนี่ย ด่าแต่ฉันหันกลับไปดูตัวเองบ้างเหอะเป็นลูกที่ดีตายแหละ
นี่แกกล้าด่าฉันเหรอวะฮะนางเด็กบ้า
หยุดเลยนะถ้าแตะต้องน้องสาวฉันไม่แต่นิดเดียวนะพวกแกจะโดนข้อหาเพิ่ม เพราะแค่เนี้ยพวกแกเข้ามาในบ้านเนี้ยแกก็โดนข้อหาบุกรุกกันแล้ว
นี่แกคิดเหรอวะว่าฉันจะกลัวตำรวจฮะ คนอย่างฉันนะเว้ยชีวิตฉันผ่านอะไรมาเยอะไอ้แค่นี้ฉันไม่กลัวหรอก
ฉันน่ะชอบจริงๆเลยไอ้พวกปากดีอย่างเงี้ย ฮัลโหล เดี๋ยวพวกนายเนี่ยเอาคนเข้ามาบ้านฉันหน่อยนะพอดีมันมีคนมาบุกรุกบ้านฉันน่ะฉันจะจับพวกมันเข้าคุก
อะ แกเป็นผู้กองเหรอนี่อย่างนี้แกก็เป็นตำรวจแล้วสิ
นี่ ชัดเจนขนาดนี้คงไม่ต้องถามแล้วไหมคะป้า
โอ้ย อีนาคินนี่แกไปท้ามันทำไมพวกเราก็สวยกันหมดหรอก
นี่แม่เชื่อพวกมันด้วยเหรอพวกมันก็แค่หลอกให้เรากลัวแค่นั้นเอง
เฮ้ย หลอกบ้าอะไรอ่ะรถหมอมาแล้ว
จริงเหรอวะเนี่ย ถ้างั้นก็ไปสิแม่จะรออยู่อะไรอ่ะจะให้ตำรวจมาจับเราเหรอนี่ฝากไว้ก่อนนะพวกแก รับรองเลยเลยว่าฉันจะไม่ให้พวกแกอยู่อย่างสงบแน่
ใช่ คอยดูนะแกทิ้งแม่แกแบบเนี้ยแกไม่เจริญแน่นางไม้
ใครทิ้งใครกันแน่ แล้วตอนนี้เนี่ยฉันเจริญแล้วฉันเจริญมากด้วยคนที่ไม่เจริญคือป้าต่างหาก
นี่แม่จะยืนเถียงอยู่ทำไมอ่ะจะรอให้ตำรวจมาจับเราหรือไงไปได้แล้ว
เออก็ไปสิวะเฮ้ย
ไป มัวแต่ยืนทะเลาะกับมันอยู่นั่นตำรวจมา
เฮ้ยไปไปสิ เฮ้ย
โอ้ย เอา
นี่
เร็วๆ
โอ้ย
โอ้ยไม่รอแล้ว
นี่ไอ้ลูกบ้าเอ้ยไม่รู้จักรอแม่บ้าง